มรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึก
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน วันนี้ครับ ข่าวเด่นในวันนี้นะครับ มีผู้ป่วยหญิงไทย 1 รายนะครับ มีอาการไข้ถ่ายเหลว มาจากเมียนมาเข้าสู่ประเทศไทยที่ชายแดนเชียงรายครับ โดยที่ไม่ผ่านสถานที่กักกันของรัฐนะครับ แล้วก็มาที่จังหวัดเชียงใหม่ พบเป็น COVID-19 ที่เชียงใหม่ครับ แล้วก็วันนี้เรามีอีก 4 รายนะครับ ที่พบที่ Alternative State Quarantine และ State Quarantine ครับ ทีนี้มาดูครับว่าวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น 5 รายครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น 3,966 รายนะครับ วันนี้เราไม่มีผู้ที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 60 รายด้วยกัน เรายังมีอีก 108 รายอยู่โรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ ช่วยกันต่อไปนะครับ การ์ดอย่าตกอันนี้สำคัญมากนะครับ ต้องยืนยันว่าการ์ดอย่าตกสำคัญจริงๆครับนะครับ มาดูครับว่าผู้ป่วยทั้ง 5 รายวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วยทั้ง 5 รายวันนี้นะครับ มาจากอินเดีย 2 รายนะครับ เป็นหญิงอินเดียอายุ 27 ปีนะครับ กับชายอินเดียอายุ 31 ปีครับ ทั้ง2คนไม่มีอาการนะครับ มาจากฟิลิปปินส์ 1 ราย เป็นชายไทยอายุ 24 ปีครับ มีน้ำมูกนะครับ มาจากสวีเดน 1 รายครับ เป็นชายไทยอายุ 44 ปีครับ คนนี้มีอาการไอ แล้วคนนี้ก็เคยมีประวัติติดเชื้อโควิด-19 เมื่อ 19 ตุลาคมนะครับ รายสุดท้ายเป็นรายที่สำคัญนะครับ มาจากเมียนมา 1 รายนะครับ เป็นหญิงไทยอายุ 29 ปีครับ พบมีไข้ถ่ายเหลวนะครับ แล้วก็ข้ามชายแดนมาที่จากชายแดนเชียงรายมาเชียงใหม่ครับ รักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์ครับ ต่อไปติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ครับ State Quarantine และ Alternative State Quarantine เป็นพื้นที่ที่ป้องกันเป็นอย่างดีครับ เป็นการกรองกันอย่างดี ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีคนมาใช้บริการที่ State Quarantine และ Alternative State Quarantine แล้ว 138,022 รายครับ พบว่าเป็นโควิด-19 1,004 รายนะครับ อันนี้คือจุดแข็งของเรานะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนที่มาจากต่างประเทศจะต้องเข้าสู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จึงกรองไม่ให้มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยครับนะครับ ขณะนี้ครับประเทศไทยยังคงปิดประเทศนะครับ เราค่อยๆเปิดประเทศอย่างช้าๆ แล้วก็มั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆมีนักท่องเที่ยวลองสเตย์นะครับ มีผู้ป่วยมารักษาโรคในเมืองไทยด้วยโรคอื่นนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยววีซ่าพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆทำสิ่งเหล่านี้ครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องคนไทยนะครับ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยติดตามกันต่อครับว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในโลกนี้ทั่วโลกขณะนี้อย่างวิกฤตนะครับ แล้วก็กำลังลุกลามนะครับ จากสหรัฐอเมริกา จากยุโรปมายังญี่ปุ่น เกาหลีใต้ฮ่องกงแล้วนะครับใกล้เมืองไทยเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนครับการอย่าตกนะครับมาดูต่อครับว่า ทั้งโลกวันนี้นะครับมีการระบาดมีคนติดเชื้อแล้ว 61,980,023 คนนะครับมีคนตายไปแล้ว 1,448,928 รายครับนะครับอันดับที่1ทั้งเป็นมากตายมากคือสหรัฐอเมริกา มีคนเป็นแล้วทั้งสิ้น13ล้านกว่ารายตายไปแล้ว 271,000 กว่ารายนะครับประเทศไทยครับ มีคนเป็นทั้งสิ้น 3,966 รายตายไปแล้ว60รายนะครับเราอยู่อันดับที่151ครับเป็นระดับเดิมคงที่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำให้กับแผ่นดินไทยนี่แหละครับคือการกาดไม่ตกนะครับเมื่อกาดไม่ตกเราก็ไม่มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศนะครับเรามีประวัติในอดีต ที่ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศยาวนานครับจนต่างชาติยกย่องประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนครับช่วยกันต่อไปนะครับกาดอย่าตกครับนะครับมาดูครับนอกจากทั้งโลกมีการแพร่ระบาดอย่างดุเดือดแล้วในวันนี้นะครับก็ยังมีอีกในประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเราในอาเซียนครับยังมี4ประเทศครับที่มีการแพร่ระบาดโดยมีผู้ป่วยมากเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับมาดูครับ ทั้ง4ประเทศนี้ก็คืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียนะครับ มาดูก่อนอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียเคยขาขึ้นมาตลอดครับยังไม่ลงจนกระทั่งเมื่อ2สัปดาห์มานี้ อินโดนีเซียค่อยๆชะลอตัวลงนะครับและกำลังจะลดลงแต่วันนี้กลับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด 5,828 รายครับนับว่าสูงขึ้นนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับส่วนอันดับที่2คือฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์มีการแพร่ระบาด 1,631 รายใน1วันนะครับอันนี้คือขาลงของฟิลิปปินส์และกำลังจะลงเรื่อยๆนะครับอันดับต่อไปคือเมียนมาครับเมียนมาวันนี้มีการแพร่ระบาด 1,428 รายครับตัวเลขของเมียนมาวันนี้คือตัวเลขที่ในระดับเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เกิน 1,500 คนขึ้นไปนี่เป็นสิ่งที่ต้องบอกเหตุแล้วว่าน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมียนมายังอยู่ในระดับชะลอตัวลงนะครับกำลังจะดูต่อไปว่าจะลงหรือจะขึ้นนะครับคอยดูต่อครับอันดับต่อไปคือมาเลเซียครับมาเลเซียวันนี้มีการแพร่ระบาด 1,109 รายใน 1 วันนะครับเพราะฉะนั้นมาเลเซียวันนี้ยังอยู่ในลักษณะที่เป็นขาขึ้นแต่ขึ้นอย่างช้าๆครับเพราะฉะนั้นทั้ง อินโดนีเซียเมียนมาและมาเลเซียต้องจับตามองดูให้ดีนะครับสำหรับเมียนมาและมาเลเซียนี้ติดชายแดนไทยเพราะฉะนั้นเป็นต้องระวังเป็นพิเศษนะครับมาดูกันต่อครับในลาวไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศกัมพูชาไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศส่วนเวียดนามครับมีการแพร่ระบาด8คนใน1วันครับซึ่งเขาก็ควบคุมได้ดีครับมีการแพร่ระบาดรอบ2ไปแล้วนะครับขณะนี้เวียดนามก็คุมได้ดีมากครับมาดูกันต่อครับว่า พี่น้องคนไทยทุกคนครับ การอย่าตกนะครับภัยกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนต้องเตรียมตัวระวังตัวนะครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับกินร้อนช้อนกลางเฉพาะตัวนะครับอย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่แออัดครับ มาดูต่อครับว่า ขณะที่เมื่อเรามีการแพร่ระบาดน้อยหรือไม่มีการแพร่ระบาด ในประเทศเป็นเวลานานๆเราทุกคนก็กาดไม่ต้องไม่ตกนะครับและภาครัฐก็ต้องกล่าวเตือนย้ำเตือนครับรวมทั้งดูแลมาตรการต่างๆนะครับให้มีคนใช้ปฏิบัติได้อย่างคงที่นะครับและตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือไทยชนะแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเราทุกคนช่วยกันต้องช่วยกันใช้ครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวเป็นหูตาแทนเราที่ก็จะสอดส่องว่าเราจะมีความเสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นไหมนะครับถ้าสัมผัสจริงเขาจะแจ้งเราทราบอย่างรวดเร็วเราก็ได้ปลอดภัยเร็วและถ้าเผื่อมีการระบาดไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นตัวทำให้การสอบสวนโรคเร็วเป็นวินาทีเป็นนาทีแทนที่จะเป็นวันเป็นนาทีนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ครับวันนี้มีคนไทยใช้แล้ว 88 ล้าน4แสนคนนะครับซึ่งเพิ่มเป็นละวันละเป็นหมื่นนะครับส่วนกิจการร้านค้ามีคนใช้แล้ว 295,000 กว่าแห่งครับช่วยกันใช้ต่อไปครับตัวอย่างเห็นชัดๆในหลายๆครั้งนะครับจะเป็นตัวช่วยเป็นอย่างดีครับนะครับที่มาดูครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้คือกระทรวงสาธารณสุขครับร่วมกับ Agoda นะครับจัดทำระบบแพ็กเกจ Alternative State Quarantine ในไทยเป็นประเทศแรกของโลกนะครับ ท่านผู้ฟังคงทราบนะครับว่า Agoda นี่เป็นสถานที่ที่จะจองโรงแรมทางออนไลน์นะครับทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ขณะนี้ด้วยความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็ได้ร่วมมือกับบริษัท Agoda นี่เองเปิดตัวระบบปฏิบัติการจองแพ็กเกจโรงแรมสถานที่กักกัน โรคของรัฐทางเลือกเพื่อให้เป็นความสะดวกของผู้ที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะครับจะได้จองพื้นที่ที่จะ อยู่เป็น alternative state quarantine นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ช่วยให้มีความสะดวกในการที่จะจองโรงแรมและจอง alternative state quarantine จะได้เข้ามาได้ตามวันและเวลาที่กำหนดไว้นะครับนี่คือความก้าวหน้าหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอีกอันหนึ่งคือเรื่องที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านได้ผ่อนปรนการเปิดด่านเจดีย์3องค์นะครับเพื่อนำเข้าส่งออกสินค้าสัปดาห์ละ2วันครับโดยขณะนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับนะครับได้ผ่อนปรนนะครับโดยผ่อนปรนให้มีการขนส่งสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคปศุสัตว์สัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกนะครับเครื่องใช้จำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับเว้นยาสูบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับโดยเปิดสัปดาห์ละ2 ครั้งวันพุธกับวันพฤหัสนะครับในสัปดาห์ที่2และ4ของเดือนครับโดยเปลี่ยนถ่ายสินค้าลักษณะท้ายชนท้ายนะครับโดยที่ให้มีการสัมผัสกับคนน้อยที่สุดนะครับปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขให้มีความปลอดภัยสูงสุดครับนะครับอันนี้คือความก้าวหน้าอีกอันหนึ่งนะครับแล้วมาดูข่าวที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะครับคือข่าวที่มีหญิงไทยอายุ 29 ปีติดโควิด-19 มาจากเมียนมาและเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ วันนี้ครับท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับกับนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรนะครับได้มาชี้แจงให้ฟังในเรื่องอันนี้นะครับก็สรุปความดังต่อไปนี้นะครับในชาร์ตก็แสดงให้เห็นชัดๆเลยนะครับคือหญิงไทยคนนี้อายุ29ปีครับทำงานที่เมียนมานะครับตอนที่อยู่เมียนมานี้เนี่ยมีอาการมีไข้ปวดศีรษะถ่ายเหลว เมื่อวันที่23พฤศจิกายนนะครับวันที่23พฤศจิกายนนี้เองนะครับ เมื่อมีอาการอันนี้ก็กลับเข้าเมืองไทยวันต่อมาคือ24พฤศจิกายนนะครับเข้ามาเมืองไทยที่เชียงรายนะครับแล้วก็ไปกลับไปเชียงใหม่นะครับไปเชียงใหม่นี่ก็ไปเที่ยวกลางคืนไปค้างคอนโดเพื่อนนะครับวันที่24นะครับวันที่25ก็กลับคอนโดตัวเองแล้วก็ไปห้างสรรพสินค้านะครับเพื่อไปชมภาพยนตร์กินอาหารซื้อของนะครับแล้วกลับคอนโดตัวเองนะครับวันต่อมา26พฤศจิกายนนะครับตอนบ่าย 3 โมงเย็นก็ไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนนะครับด้วยอาการจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับก็ พบว่า ส่งเข้าตรวจรักษาโรงพยาบาลนครพิงค์ครับและยืนยันการติดเชื้อ COVID-19 ในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหญิงไทยคนนี้นะครับได้ไปท่องเที่ยวในเวลา2วันครับ24กับ25นะครับส่วน26ก็เข้าโรงพยาบาลตอนบ่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง2วันนี้เนี่ยที่ไปทำกิจกรรมก็คือเที่ยวสถานบันเทิงค้างกับเพื่อนนะครับไปห้างสรรพสินค้าชมภาพยนตร์กินอาหารเดินซื้อของ เท่านี้ครับ2วันนะครับจากนั้นก็เข้าสู่โรงพยาบาลนะครับ คนไข้คนนี้เนี่ยเขาเข้า จากแม่สายนะครับเข้าชายแดนเมียนมาที่แม่สายมาเมืองไทยนะครับจากแม่สายมาเชียงรายใช้รถตู้จากเชียงรายมาเชียงใหม่ใช้รถบัสโดยสารรถประจำทางนะครับในเชียงใหม่นะครับเดินทางโดยใช้ Grab นะครับใช้ Grab ทั้งหมด5คันด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นจากการสอบสวนโรคนะครับของกรมควบคุมโรคแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงใหม่ครับได้พบว่ามีผู้สัมผัสทั้งหมด326รายนะครับเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง105รายเสี่ยงต่ำ149รายและผู้สัมผัสในชุมชนอื่นๆอีก72รายนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความสัมผัสเสี่ยงสูงนะครับคือผู้สัมผัสในชุมชน65รายยานพาหนะ40รายนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในชุมชน65รายนั้นก็คือคนที่คอนโดสถานบันเทิงห้างสรรพสินค้านะครับส่วนยานพาหนะอีก40รายนั้นก็คือที่รถตู้รถโดยสารแล้วก็ Grab Car นะครับส่วนความเสี่ยงต่ำครับ149รายนะครับผู้สัมผัสในชุมชน140รายก็เป็นจากสถานบันเทิงกับห้างสรรพสินค้านะครับอีก9รายนั้นมาจากบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์ครับนะครับ ผู้สัมผัสอื่นๆ72รายก็คอนโดที่ผู้ป่วยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่สสจ.เชียงใหม่นะครับแล้วก็กรมควบคุม ควบคุมโรคได้ทำการดำเนินการสอบสวนโรคแล้วก็ตรวจเชื้อครับนะครับ ก็ติดตามกันต่อครับว่าใน2วันนี้ที่ผู้ป่วยได้ไปเที่ยวท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆใน2วันมีผู้ที่สัมผัสทั้งหมด300กว่ารายนะครับจะมีผลออกมาเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปครับแล้วจะรายงานให้ทราบโดยระยะระยะนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จึงเป็นที่เตือนเราเสมอว่าเราการ์ดอย่าตกการสวมหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับการเว้นระยะห่างก็สำคัญแล้วก็การล้างมือบ่อยอันนี้ก็ช่วยได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันครับการ์ดอย่าตกครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับสนใจติดต่อข่าวพวกเราได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ